สวัสดีค่ะ มาฟังเรื่องสั้นกันนะคะ ทางภาคอีสานมีความเชื่อเล่าขานถึงตำนานของนางตุ๊กแกเจ้าที่ ที่หลงรักมนุษย์และเสียสละจนตัวตาย ตุ๊กแกได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนเจ้าบ้านเจ้าเรือน ทำหน้าที่สอดส่อง ดูแลบ้านเรือนให้สงบเรียบร้อย อันเปรียบเสมือนเจ้าที่เจ้าทาง ตุ๊กแกเจ้าที่เกิดจากวิญญาณมนุษย์ที่ยังไม่อาจตัดกิเลส ละความโลภ ความรัก ความโกรธ และหลง เมื่อครั้งยังมีชีวิตได้ จึงได้ถูกลงโทษให้เกิดมาเป็นมนุษย์ คอยเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนของมนุษย์ และเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าบ้านเจ้าเรือน
จนกว่ากิเลส
ของวิญญาณจะหมดลง โดยมีกฎว่าให้กลายร่างเป็นมนุษย์ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น มิเช่นนั้นจะต้องมีร่างเป็นตุ๊กแกตลอดกาล และมิอาจไปผุดไปเกิดได้ บ้านทุกๆหลังจะมีตุ๊กแกเจ้าที่คอยทำหน้าที่เฝ้าอยู่ โดยลักษณะของตุ๊กแกเจ้าที่นั้นจะมีลำตัวที่ใหญ่ หนังสีเผือก ลวดลายสวยงามกว่าตุ๊กแกทั่วไป ดวงตาสีแดงปนส้ม มีลักษณะกลมและเหลือกโปน โดยตุ๊กแกเจ้าที่มักจะปรากฏตัวให้เห็นเพียงนานๆครั้งเท่านั้น มีบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านโนนฤาษี เป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่หลังท้ายสุดของหมู่บ้าน ซึ่งสร้างมาแล้วเกือบห้าสิบปีได้ เจ้าของบ้านนั้นชื่อกำนันเชิด เป็นผู้มีบุญบารมี เป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้าน เพราะมักจะคอยช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้านอยู่เสมอ เมื่อเจ้าบ้านเจ้าเรือนเห็นถึงคุณงามความดีของกำนันเชิด จึงดลบันดาลให้ครอบครัวของกำนันเชิดนั้น มีความเป็นอยู่ที่สงบสุข ทำมาค้าขึ้น ผู้คนก็นับหน้าถือตา มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ นอกจากนี้ยังส่งตุ๊กแกเจ้าที่ตนหนึ่ง มาคอยเฝ้าดูแล ให้ทุกคนในบ้านของกำนันอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วย นางตุ๊กแกเจ้าที่ตนนี้ได้คอยปกปักรักษาบ้านของกำนันอยู่ห่างๆ ไม่เคยปรากฏกายให้คนในบ้านเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง กำนันเชิดและภรรยาจะต้องออกจากบ้านไปหลายวัน ภรรยาของกำนันจึงได้จุดธูปเพื่อกราบไหว้เจ้าบ้านเจ้าเรือน และอธิษฐานขอให้ช่วยปกปักรักษาทัพไทย ลูกชายคนเดียวของตน ในขณะที่ตนและสามีไม่อยู่ นางตุ๊กแกเจ้าที่จึงได้ออกมาปรากฏตัว และคอยเฝ้าสอดส่อง ลูกชายกำนันซึ่งอยู่บ้านเพียงลำพัง ทัพไทยชายวัยแตกเนื้อหนุ่ม ซึ่งอยู่บ้านหลังใหญ่เพียงลำพัง เกิดความเหงาและคึกคะนอง ตามประสาวัยรุ่นที่มีเลือดร้อน เขาได้ชักชวนมิตรสหายที่สนิทสนมมาที่บ้าน เพื่อกินข้าวกินปลา และดื่มสังสรรค์จนพากันเมาและหลับไหลไป ตกดึกของค่ำคืนนั้น ในขณะที่เพื่อนๆของทัพไทยหลับไปแล้ว เขาได้ตื่นขึ้นมาด้วยความมึน และบังเอิญเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่กำลังจ้องมาที่เขา ด้วยลักษณะลำตัวที่ใหญ่ และสีเผือกสวยงามของตุ๊กแกตัวนี้ ทำให้เขาเกิดความสนใจ และเพ่งมองสำรวจตุ๊กแกตัวนี้ ด้วยความชื่นชม โดยไม่รู้สึกเกรงกลัวแต่อย่างใด เพราะไม่เคยเห็นตุ๊กแกตัวไหน ที่มีสีและลวดลายงดงามเช่นนี้มาก่อน ฝ่ายนางตุ๊กแกเมื่อได้สบกับดวงตาคมของชายหนุ่มตรงหน้า ก็เกิดความรู้สึกรักใคร่หลงไหลขึ้นมาในทันที เจ้าชื่ออะไรหรือ อยู่ที่นี่มานานหรือยัง เสียงนุ่มทุ้มของทัพไทย ส่งเสียงถามก่อนที่จะนึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ แล้วก็ยิ้มกว้างออกมา จริงสินะ เจ้าคงพูดไม่ได้ ดวงตาคมวาวของชายหนุ่มรูปงาม และนางตุ๊กแกเจ้าที่ ยังคงไม่ละจากกัน ราวกับโดนมนต์บางอย่างสะกด ก่อนที่ทัพไทยจะเอ่ยต่อ งั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าทับทิมละกันนะ จะได้คล้องกันกับชื่อข้า นางตุ๊กแกได้ยินดังนั้น จึงเกิดความรู้สึกรัก และเสน่หาในตัวทัพไทยจนสุดหัวใจ หลังจากเหตุการณ์นั้น ทัพไทยมักจะเรียกหานางตุ๊กแก ทับทิมอยู่เสมอ เมื่ออยู่บ้านเพียงลำพัง เขามักจะพูดคุยและปรับทุกข์กับนางตุ๊กแกทับทิม จนตัวเขานั้นรู้สึกสนิทสนมกับนางตุ๊กแก โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ผิดบาป ความเป็นมิตร บวกกับหน้าตาที่หล่อเหลาของทัพไทย ทำให้นานวันเข้า นางตุ๊กแกก็ยิ่งรู้สึกหลงรักในตัวทัพไทยมากๆขึ้น จนตุ๊กแกเริ่มปรากฏตัวบ่อยๆ เวลาที่ทัพไทยเรียกหา ทั้งๆที่รู้ว่าตนเองนั้นไม่สามารถรักกับมนุษย์ได้ คืนวันหนึ่ง ในขณะที่ฝนตกกระหน่ำ ฟ้าร้องคำราม สายฟ้าก็ฟาดลงดิน ราวกับว่าจะถล่มลงมา นางตุ๊กแกที่เฝ้ารอชายหนุ่ม ดังเช่นทุกวัน แต่ในคืนวันนั้น ทัพไทยยังไม่มีวี่แวว จะกลับบ้าน เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงกลางดึก นางตุ๊กแกทับทิมได้เกิดสังหรณ์ใจว่า เขาอาจจะตกอยู่ในอันตราย จึงได้กลายร่างเป็นมนุษย์หญิงสาว เพื่อที่จะได้ออกจากบ้านไป และตามหาชายหนุ่มที่ตนรัก นางตุ๊กแกออกจากบ้านไปได้ไม่ไกล ก็เจอกับร่างของชายหนุ่มที่ตนเฝ้ารอ เขาสลบสลายอยู่ นางตุ๊กแกได้ปลุกชายหนุ่มให้ได้สติและพากลับมาที่บ้าน ฝ่ายทัพไทยเมื่อได้สติ เห็นนางตุ๊กแกทับทิมในร่างของสาวสวยที่ปรากฏตรงหน้า ผิวพรรณของเธอที่ขาวหมดจด ดวงตาที่กลมโตเป็นประกาย ก็เกิดหลงรักและเสน่หาในตัวนางตุ๊กแกทับทิม และขอให้หญิงสาวช่วยดูแลตนในระหว่างที่รักษาตัว ทุกๆวัน นางทับทิมจะคอยดูแลชายหนุ่มทัพไทย ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับไหล นั่นทำให้ชายหนุ่มและหญิงสาวเกิดความรักความผูกพัน รักใคร่ต่อกันขึ้นเป็นทวีคูณ นางตุ๊กแกในร่างหญิงสาวได้ปลนนิบัติดูแลจนทัพไทยหายดีแล้ว ถึงเวลาที่ต้องกลับร่างเดิม จึงตัดสินใจที่จะบอกความจริงว่าตนคือนางตุ๊กแกเจ้าที่ ฝ่ายทัพไทยแม้จะประหลาดใจที่ได้รู้ความจริงว่าหญิงที่ตนรักคือนางตุ๊กแกทับทิม แต่ความรักของเขาก็มากเกินกว่าจะตัดใจ จึงได้เอ่ยถาม หากเจ้ากลายร่างแล้วจะกลับกลายเป็นคนได้อีกหรือไม่ ฝ่ายนางตุ๊กแก ก็กลัวว่าถ้าหากทัพไทยรู้ว่าตนกลายเป็นคนได้เพียงครั้งเดียวชายหนุ่มจะไม่รอและหมดรัก จึงได้ตัดสินใจโกหกออกไป ได้สิเมื่อเจ้าต้องการข้าจะกลับมา หลังจากวันนั้นทัพไทยและนางตุ๊กแก ก็ยังคงพบเจอกันในทุกครั้งที่ชายหนุ่มอยู่บ้านเพียงลำพัง โดยที่ทัพไทยไม่ได้มีความรังเกียจนางทับทิมที่อยู่ในร่างตุ๊กแกเลยแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปนับปี วันหนึ่งทัพไทยถึงเวลาที่ต้องออกจากบ้านเพื่อไปร่ำเรียนวิชาตามคำสั่งของกำนันเชิด จึงอยากจะพูดคุยบอกลากับนางตุ๊กแก ก็ได้ขอให้นางตุ๊กแกปรากฏร่างที่เป็นมนุษย์ ให้เขาเห็นได้อีกครั้ง ฝ่ายนางตุ๊กแกทับทิมก็ได้เกิดสังหรณ์ใจว่า หลังจากครั้งนี้ทั้งสองอาจจะไม่ได้พบเจอกันอีกนานแสนนาน จึงได้แหกกฎ ของเจ้าบ้านเจ้าเรือน โดยเธอนั้นได้กลายร่างเป็นมนุษย์หญิงสาวผู้งดงามอีกครั้ง ในคืนนั้น นางตุ๊กแกและทัพไทยได้เอ่ยคำร่ำลาพลอดรักกันและมีความสัมพันธ์ก่อนที่นางทับทิมจะกลายร่างเป็นตุ๊กแก เมื่อเจ้าบ้านเจ้าเรือนได้รู้ว่านางตุ๊กแกแหกกฎ ซ้ำยังมีความสัมพันธ์กับทัพไทย ก็ได้เกิดพิโรธอย่างหนัก จนบันดาลให้กำนันเชิดฝันถึงเรื่องระหว่างทัพไทยลูกชายของตนกับตุ๊กแกเจ้าที่ ฝ่ายกำนันเชิดเมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกโกรธเคืองเป็นอย่างมาก ที่ลูกชายของตนได้มีความสัมพันธ์กับสัตว์เดรัจฉานจึงได้ตามหาตุ๊กแกทับทิมจนเจอ และได้จับทั้งสองไปขังไว้ยังโรงนา โดยกลัวว่าเรื่องราวในความฝันจะเกิดขึ้นและทำให้ตนอับอาย และชาวบ้านจะหมดความนับหน้าถือตา แล้วเขาก็สั่งมิให้ภรรยาหรือใครช่วยเหลือและให้อาหารทั้งสิ้น ทัพไทยและนางตุ๊กแกที่ถูกขังยิ่งนานวันเข้าร่างกายก็ยิ่งโรยลาอ่อนล้าจากการถูกกักขังและอดอาหารฝ่ายนางตุ๊กแกทับทิมก็ทนเห็นคนที่ตนรักถูกทรมานไม่ได้จึงได้อธิษฐานขออุทิศเนื้อหนังของตน ให้เป็นอาหารแก่ชายที่ตนรัก เพื่อให้เขาได้มีชีวิตอยู่ เพราะไม่ว่าอย่างไรตนก็ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้อีกแล้ว ฝ่ายทัพไทยนั้น เมื่อได้กินเนื้อของตุ๊กแกทับทิม ร่างกายก็ได้ฟื้นตัว และกลับมาแข็งแรงดังเดิม ในขณะที่ร่างและวิญญาณของนางตุ๊กแกก็ได้สูญสลายไป เหลือไว้เพียงตำนานที่ถูกเล่าขานสืบมา ถึงเรื่องความรักและการเสียสละของนางตุ๊กแกเจ้าที่